สวัสดีครับน้องๆม สาม ที่รักทุกคนนะครับวันนี้มาลองดูกันโจทย์ข้อนี้ไม่ยากครับเป็นข้อแนวแบบ แหมถ้ามันออกมาแล้วแบบทำไม่ได้มันน่าเจ็บใจใช่ไหมเพราะว่าเราทำข้อยากกันไปหลายข้อแล้วเรามาลองข้อแบบปานกลางกันดูนะครับหลักการก็มีครับคือใครจะไปเริ่มตั้งแต่อยู่ระหว่างระหว่างคืออยู่ตรงกลางถูกต้องไหมก็เริ่มตั้งแต่ร้อยหนึ่ง ถูกไหมไปถึงเท่าไหร่ เก้าร้อย เก้าสิบเก้านั่นคือคำว่าระหว่างแล้วหารด้วยเจ็ดลงตัวครับหลักการคิดครับไม่ยากเลยครับพี่ให้หลักการแบบนี้หนึ่งครับเราตั้งสมการเลย นะครับเราไปหาตัวที่เป็น หนึ่งถึง หนึ่งพัน มาให้ได้ครับที่หารด้วยเจ็ดลงตัว เท่าไหร่เดี๋ยวเราหารมา อีกอันหนึ่งก็ตั้งมาลูก หนึ่งจนถึงอะไรครับหนึ่งจนถึงหนึ่งร้อยถูกไหมแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปทำอะไรกันออกลบกันออกจบแล้วครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็น เท่าไหร่ลูก หนึ่งพัน หารด้วยเจ็ดลงตัว ก็ไปตั้งหารด้วยเจ็ดเลยครับ ได้เท่าไหร่ครับ ประมาณประมาณประมาณออกมานะครับมันได้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสอง โอเคไหม ตามเลยนะ อ่ะงั้นพี่ทัศน์หารให้ดูก็ได้นะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ด โอเคไหมเหลือเศษสามนะเจ็ด หกสี่สองเกินไหมเกิน เหลือเศษสามใช่ไหมเจ็ดหกสี่สองเกินเจ็ดห้าสามห้า เจ็ดสี่ยี่สิบแปดนะครับเหลือเศษอะไรลูกเหลือเศษสอง ตามทันไหมครับ อืม แล้วก็เจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเกินเพราะฉะนั้น มันประมาณนี้เจ็ดสองสิบสี่ก็เหลือเศษอีกเท่าไหร่อีกหกปัดทิ้งเลย มันจะต้องอยู่ระหว่างเนี้ย โอเคไหมเพราะนั้นมันเท่ากับร้อยสี่สิบสอง ตัว โอเคป่ะร้อยสี่สิบสองจำนวนอีกอันหนึ่งครับ อะไรลูก หนึ่งถึงร้อยก็คือหนึ่งร้อยนะครับก็หารด้วยล่ะหารด้วยเจ็ด ได้เท่าไหร่ มันก็จะกลายเป็นประมาณนะครับ เอามาหารให้ดูครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเหมือนเดิม นะ เหลือเศษเท่าไหร่เหลือเศษสาม เจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดจุดเท่าไหร่ไม่รู้ปัดทิ้งเลยเพราะนั้นได้ประมาณเท่าไหร่ลูก สิบสี่ตัว จบแล้วครับ หลังจากนั้นก็เอาสองอันนี้ไปทำอะไรกันลบกันเท่านั้นเองก็ได้คำตอบแล้ว นะเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับลบกับสิบสี่ลูกเหลือเท่าไหร่เอ่ยเหลือหนึ่งร้อย ยี่สิบแปดครับ เสร็จแล้วหนึ่งข้อตอบ โอเคไหม ข้อนี้ไม่ยากนะแต่ถ้าออกมาเนี่ย แหมพี่กลัวจะทำไม่ได้กันนะครับ หลักการของมันเนี่ยถ้าเกิดเรามองกันดีๆนะลูก มันจะมีจำนวนที่หนึ่งถึงพันถูกต้องไหมครับ แล้วก็หนึ่งถึงอะไร หนึ่งถึง หนึ่งถึงร้อยอ่ะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราก็คิดกันออกมาครับ เราก็เอาตัวใหญ่เนี่ย หนึ่งถึงพัน คิดออกมาได้กี่ตัว ลบกับมันเล็กครับมันก็จะเจอจำนวนที่อยู่ระหว่างไหม อ่า เนี่ยครับจำนวนที่อยู่ระหว่าง ก็คือโซนนี้ทั้งหมดเลยที่เราหามาได้เนี่ยทั้งหมดกี่ตัวลูก หนึ่งร้อยยี่สิบแปดตัว ฝากด้วยนะครับข้อนี้ไม่ยาก ข้อนี้สมควรทำได้ นะครับแล้วไม่จำเป็นว่าข้อนี้จะต้องไปออกในเตรียมอุดมนะครับเพราะว่าข้อสอบปีใหม่ๆเนี่ยมันค่อนข้างยากขึ้นเพราะนั้นใครก็แล้วแต่ที่จะสอบเข้าม สี่ สายการเรียนอะไรก็แล้วแต่ สามารถออกได้นะครับข้อแบบนี้เอาฝากด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันในข้อต่อไป ใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับถ้าเลื่อนผ่านมา กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วเวลาพี่ชัดอัปเดตข้อสอบอะไรมันจะได้แจ้งเตือนมาที่พวกหนู มาดูกันครับข้อต่อไปก็ไม่เบาเหมือนกัน สวัสดีครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ